สวัสดีครับวันนี้SAHARUAMYAและอุปกรณ์แพทย์นะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับรถเข็นSOMAนะครับตัวนี้SOMA 105นะครับตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับตัวนี้มี2สีนะ เบาะขนาดนะครับ18นิ้วนะครับทั้งสองสีเลยนะครับมีสีแดงนะครับแล้วก็สีดำนะครับ ตัวนี้โครงสร้างสวยงามมากนะครับน้ำหนักก็ไม่ได้มากเลยนะตัวนี้หนักแค่ 10.8 กิโลเท่านั้นเอง ผู้หญิงตัวเล็กก็ยกได้นะครับข้อดีของเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะอันนี้ผมจะ ทำให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นล้อเล็กนะครับ ล้อเนี่ยนะครับมีขนาด16นิ้วนะครับก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับผู้ที่ต้องการเดินทางนะครับ ต้องการให้ผู้ใช้งานเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างนะครับรีสอร์ทนะครับ หรือนะครับใช้ ในบ้านก็ได้เพียงแต่ว่า เขาจะไม่สามารถเข็นเองได้นั่นเองนะครับคือผู้ใช้งานเนี่ยจะไม่สามารถเข็นได้นะครับเพียงแต่ว่ามันจะคันเล็กแล้วก็สะดวกประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อให้นะครับหนึ่งก็คือจัดเก็บสะดวกนะครับเหมาะกับการเดินทางเดี๋ยวผมทำให้ดูนะหนึ่งมีขนาดล้อที่เล็กนะครับแล้วก็ตัว ที่พักพิงหลังเนี่ยนะครับสามารถพับได้ครับ เวลาเราพับขึ้นรถเนี่ยมันจะเหลือคันเล็กๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับเราพับขึ้นมา คันเขาก็จะเล็กๆนี้เลย เนี่ยแค่นี้นะครับก็ไม่เกะกะนะ ก็ยกใส่รถได้เนี่ยยกนี้ใส่รถได้เลยนะครับ ใส่แจ๊สก็ได้นะครับน่าจะเป็นมัสนิสสันมัสก็ได้นะครับ ใช้งานสะดวกนะครับกางปุ๊บกดปั๊บนี่อย่างนี้ได้เลยครับ สวยงามน่าใช้นะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง100กิโลเลยนะครับ ออกแบบมาดีด้วยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงสร้างแบบไร้รอยต่อนะครับก็คือใช้ จำนวนน็อตเนี่ยน้อยนะครับก็เน้นเป็นงานเชื่อมนะครับงานประกอบนะครับถ้างานประกอบไม่ดีเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าทำแบบนี้นะ ทางโรงงานของSOMA Karma เองก็ทำได้มาตรฐานนะครับ ISO นะครับ ตัวที่พักเท้าก็จะเป็นพลาสติกนะครับป้องกันรอยนะครับป้องกันการเกิดการ ขีดข่วนนะครับของผู้ใช้งาน บางคนเป็นเบาหวานเป็นอะไรแบบนี้นะครับการมีแผลที่เท้าเนี่ยก็ทำให้มันเกิดปัญหาใหญ่ตามมานะครับแบบนี้ป้องกันการเกิดปัญหาแผลที่เท้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถถอดได้นะเบาะ เราสามารถที่จะเอา ไขควงนะครับมาขันออกนะครับแล้วก็ดึงออกมา ซักได้ เป็นรุ่นที่สามารถถอดเบาะซักได้นะครับแต่ตัวนี้ถอดไม่ได้นะถอดได้ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ สวยงามน่าใช้นะครับมี2สีให้เลือกนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับของ SOMA 105 นะครับก็คือตัวนี้นะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้ชิ้นหนึ่งนะครับใกล้ๆล้อเนี่ยนะครับสามารถทำให้เราเนี่ยนะครับใช้เท้าเหยียบได้นะ เวลาเราเจออุปสรรคครับเช่น เราเข็นไปแล้วนะครับเราเจอสายยางอยู่ด้านหน้านะครับหรือว่าเราเจอหลุมนะครับเจอก้อนหินนะครับเราสามารถที่จะยกนะครับเหยียบเพื่อยกรถได้ พอข้ามอุปสรรคไปแล้วก็ไปต่อได้แบบนี้นะครับ ก็คิดมาให้ครบอยู่นะครับเพราะว่าการใช้งานก็เหมาะกับการเดินทางนะครับ ค่อนข้างครบถ้วนเลย นะครับ สวยงามน่าใช้นะครับรุ่นนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านได้นะครับยินดีให้คำแนะนำ ขอบคุณครับ